กว่า สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ก็ยังจะคุยให้เพื่อนๆฟังต่อนะเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะก็เป็นที่สนใจกันนะครับแล้วก็เป็นที่รณรงค์กันให้พวกเราเนี่ยออกมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ ก็มีคำถามครับเพื่อนๆครับว่าหลายคนกังวลว่าถ้าสมมติว่าเราฉีดวัคซีนเข็มที่1ไปแล้วนะครับอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยเอายกตัวอย่างง่ายๆตัวผมเองเลย ผมฉีดตัว sinivac ไปนะครับปรากฏว่าพอถึงเวลาที่จะฉีดเข็มที่2เนี่ยนะ ตัว sinivac ไม่มีนะครับมีตัว Astra อาจจะฉีดแทนเลยได้ไหมนะครับนะอันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งที่คนถามเยอะนะครับ แล้วก็ มีข่าวบางคนนะก็จะไปทัวร์จะไปฉีดวัคซีนต่างประเทศนะครับอย่างเช่นว่าเราเคยฉีดตัว sinivac ไปแล้วนะแล้วในปีหน้าสมมติว่าเราจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับซึ่งอาจจะเปิดแล้วปีหน้าเนี่ย นะเราจะไปฉีดวัคซีนอีกที่ประเทศเขาได้ไหมนะครับหรือว่าเราจะฉีดวัคซีนต่างยี่ห้อกันเลยไปเลยได้ไหมนะครับอันนี้ก็จริงๆเป็นประเด็นที่มีคนสงสัยอยู่เยอะผมก็พยายามที่จะไปหาคำตอบให้เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากเรื่องนี้นะครับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 เนี่ยเป็นเรื่องใหม่จริงๆในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆว่าการทำรายงานนะว่าฉีดอย่างนี้ดีนะได้ผลการรักษากี่เปอร์เซ็นต์ฉีดไปปลอดภัยเลยเนี่ยเอาจริงๆไม่มีรายงานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เรา ฟังได้ก็คือต้องฟังความเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ถือเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อันหนึ่งที่เรียกว่า expert opinion นะครับ ซึ่งผมดูแล้วนะมี expert 2 ท่านออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านแรกเป็นอาจารย์ของผมเองที่ศิริราชนะครับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีนะครับท่านอาจารย์เป็นอาจารย์ ที่สอนผมเองเกี่ยวกับโรคติดเชื้อเลยนะครับก็มีคนเรียนถามอาจารย์นะว่าถ้าฉีดวัคซีนเนี่ยนะ2เข็ม2โดสนะโดยที่ฉีดวัคซีน ยี่ห้อแรกไปแล้วนะเข็ม1เข็มที่1ส่วนเข็มที่2เนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนไปฉีดอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยได้หรือไม่นะครับอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ครับ อาจารย์พูดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะทำได้นะครับ นี่เป็นเรื่องที่น่าจะทำได้นะเพราะว่าเนื่องจากว่าการทำงานของวัคซีนเนี่ยนะครับก็คือเข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือกระตุ้นให้ร่างกายสร้างไอตัวเขาเรียกว่าแอนติบอดีนะครับเพื่อจะไปจัดการกับเชื้อโควิด -19 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้รับโดสแรกไปแล้วนะครับน่าจะมีภูมิขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ เมื่อเว้นระยะไปประมาณสัก1เดือนนะถ้าวัคซีนต่างยี่ห้อฉีดเข้าไปอีกอาจารย์เชื่อว่าน่าจะยิ่งเพิ่มภูมิคุ้มกันขึ้นไปอีกไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับว่าวัคซีนที่ฉีดไม่ได้ทำให้เราปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 100% นะครับ แต่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ซึ่งอันนี้คนพูดถึงเยอะนะผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าบางทีเนี่ยเราฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะยังติดโควิดได้แต่เราจะไม่ป่วยรุนแรงนะครับ นะสำหรับใครที่ไปรับเชื้อมานะครับก็จะป้องกันการกระจายเชื้อจากตัวเราเนี่ยไปสู่คนอื่นได้ด้วยสำหรับคนที่รับวัคซีนไปแล้วนะครับนะ ส่วนนะมีคำถามต่อมาบอกว่าสมมติได้รับครบไปแล้ว2โดสนะ เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอาจจะหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีแล้วแล้วอยากฉีดวัคซีนอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นยี่ห้อใหม่นะครับ ได้ไหมนะอาจารย์อมรท่านก็บอกว่าก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วยังไม่มีข้อบ่งชี้ถึงอันตรายหรือข้อห้ามออกมานะครับ แต่ว่าฉีดซ้ำแล้วช่วยให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันได้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นั้นอันนี้อาจจะต้อง เจาะเลือดนะเพื่อไปตรวจดูไปทำงานวิจัยดูนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ ก็มาดูเจาะเลือดไปเพื่อจะไปดูระดับแอนติบอดีนั่นเองนะครับว่าสรุปว่าการฉีด2ยี่ห้อเนี่ย เพิ่มภูมิคุ้มกันได้มากหรือเปล่านะนี่ก็คือความเห็นของ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ อาจารย์อมรลีลารัศมีนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นถือว่าเป็น expert opinion เหมือนกันนะก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับ อาจารย์เนี่ยก็วิเคราะห์ว่า ตอนนี้นะครับคนไทยมีโอกาสสูงเหมือนกันที่อาจได้ฉีดวัคซีน2โดสที่ยี่ห้อไม่เหมือนกันเนี่ยอาจารย์ว่าอย่างนี้เลยนะหรือต่างบริษัทกันเพราะว่านโยบายของเราก็คือถ้าวัคซีนชุดแรกมาถึงนะครับก็จะระดมฉีดไปเลยไม่เก็บเอาไว้นะไม่เก็บเอาไว้อย่างเช่นมาถึง2ล้านโดสก็ฉีดไปเลย2ล้านคนนะครับเราจะไม่มาฉีด1ล้านคนแล้วเก็บโดสที่2ไว้ให้นะเพราะว่าการระดมฉีด ทั่วไปเลยอย่างเงี้ยนะจะทำให้เกิด ภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็ว herd immunity ได้เร็วเพราะว่าบางคนยังฉีดไม่ครบก็จริงแต่พอได้วัคซีนไปโดสที่1แล้วเนี่ยนะเขาก็จะเริ่มมีภูมิแล้วนะเริ่มมีภูมิแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาการป่วยอาการอัตราการเจ็บป่วยอาการเจ็บป่วยหนักอัตราการตายก็จะเริ่มลดลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ธีรวัฒน์บอกว่ามีความเป็นไปได้ด้วยซ้ำที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนว่าจะฉีด2ยี่ห้อต่างกันเนี่ยอาจารย์บอกว่าจากข้อมูลนะที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ คนที่ฉีดวัคซีนโดสแรกไปแล้วเนี่ยร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มไปประมาณสัก 50% นะนี่จากอาจารย์ธีรวัฒน์บอกนะครับ ซึ่งถือว่าเพียงพอในระดับหนึ่งนะและวัคซีนโดสที่2ก็ช่วยเพิ่มมากขึ้นไปอีกตามประสิทธิภาพของวัคซีนแต่ละยี่ห้อนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวของอาจารย์บอกว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะถ้าจะฉีดต่างยี่ห้อกันนะครับ เพียงแต่เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องลึกลับนะที่ยังพิสูจน์กันไม่ได้นะครับ ก็คือการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิดเนี่ยถ้ากลายพันธุ์ไปมากๆเนี่ยวัคซีนที่ผลิตในตอนนี้อาจจะไม่ได้ผลหรือได้ผลน้อยมากกว่าที่คาดการไว้ในวันหน้าก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงให้ฉีดไปก่อนนะครับเพราะช่วยให้อาการไม่หนักมากถ้าเกิดไปติดเชื้อช่วยอัตราผู้ป่วยเข้ารักษาโรงพยาบาลลดลงส่วนอนาคตเนี่ยเชื้อโควิด -19 จะกลายพันธุ์ไปขนาดไหนค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนคำถามอีกคำถามหนึ่งคล้ายกันบอกว่าถ้าฉีดครบ2โดสไปแล้วอนาคตอยากฉีดยี่ห้ออื่นซ้ำอาจารย์ธีรวัฒน์คิดว่ายังไงนะครับอาจารย์บอกว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะก็เพียงแต่ผลข้างเคียงเนี่ยอาจารย์บอกว่าอาจ จะมีเช่นอาการปวดแขนหรือบวมบริเวณที่ฉีดก็อาจจะเป็นมากกว่าปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความเห็นนะที่เป็น ระดับความน่าเชื่อถือแบบ expert opinion นะครับก็คือเป็นความเห็นของ ผู้เชี่ยวชาญ2ท่านนะ ผมเชื่อว่าผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะผมก็คิดว่าการฉีดวัคซีนต่างยี่ห้อกันเนี่ยยังไงก็ตามก็ยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้อยู่ดีแต่ ป้องกันได้มากขนาดไหนแอนติบอดีตัว IgG นะเพิ่มขึ้นนะมากแค่ไหนเนี่ยอันเนี้ยคงไม่มีใครบอกถึงตัวเลขตัวนั้นได้ในตอนนี้เพราะว่ายังไม่มีการศึกษาวิจัยนะครับ โดยสรุปนะสรุปก็คือว่า กับคำถามที่ว่าฉีดวัคซีนต่างยี่ห้อได้ไหมนะคำตอบก็คือก็น่าจะเป็นไปได้น่าจะมีประโยชน์นะครับ ฉีด sinivac แล้วไปฉีด Astra นะฉีด Astra แล้วมาฉีด sinivac นะหรือในอนาคตจะไปฉีดไฟเซอร์นะก็น่าจะมีประโยชน์ทั้งสิ้น คำถามที่2คือฉีดครบไปแล้วนะ2โดส ปีหน้าฉีดได้อีกไหมยี่ห้ออื่นคำตอบก็คือก็น่าจะฉีดได้นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ด้วยในการป้องกันโรคในระยะยาว ส่วนภูมิจะขึ้นแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โควิด -19 คงจะอยู่กับเราไปอีกระยะหนึ่งแต่ว่าผมเชื่อว่าความรุนแรงหรือบทบาทเนี่ยที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยเขาก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคนในสังคมเราระดมฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าเกมนี้จะจบเร็วนะครับแล้วส่วนในปีถัดๆไปมีเชื้อกลายพันธุ์นู้นกลายพันธุ์นี้ผมเชื่อว่าเขาก็จะเข้ามาคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่นั่นแหละนะก็คืออาจจะมีคนติดบ้างมีคนเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลบ้างแต่จะไม่มีคลัสเตอร์ใหญ่ๆคลัสเตอร์ใหญ่ๆจนหาเตียงไม่ทันต้องมาตั้งโรงพยาบาลสนามเหมือนเช่นในปัจจุบันนะครับส่วนวัคซีนในโควิด -19 เนี่ยผมเชื่อว่าก็อาจจะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆแล้วก็อาจจะฉีดคล้ายๆไข้หวัดใหญ่อะฉีดทุกปีทุกปีปีละหน2หนไปปีละหนไปนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ข่าวเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยนะครับตอนนี้มีเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็บอกข่าวดีเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับ ตัวสปุตนิกนะครับ V เนี่ยนะครับตอนนี้มีพัฒนาเป็น generation ที่2แล้วนะครับก็มีเขาเรียกว่าสปุตนิก Light นะครับสปุตนิก Light คือสปุตนิก Light ตัวนี้เนี่ยนะจะสามารถที่ฉีดเข็มเดียวนะครับเพื่อป้องกันในระยะยาวได้เลยนะครับหรือจะมาฉีดเป็น top up ก็ได้นะสำหรับคนที่เคยฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็เป็นวัคซีนชนิดฉีดเข็มเดียวอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะมีการพัฒนาแล้วก็จะเข้าตลาดวัคซีนในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็คิดว่าใกล้จบแล้วล่ะนะถ้าพวกเราระดมกันฉีดวัคซีนเยอะๆข่าว fake news ต่างๆเกี่ยวกับวัคซีนนะครับเพื่อนๆเสพแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะวันนี้นะครับ วันที่8ใช่ไหมผมฉีดวัคซีนไปเมื่อวันที่ ที่อะไรที่6นะ6หรือ7เนี่ยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านมา เกือบ2วันแล้ว36ชั่วโมงแล้วนะครับก็สบายดีทุกอย่างนะครับเพื่อนๆครับไม่มีความรู้สึกว่าผิดปกติอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นก็ ไปฉีดวัคซีนด้วยกันเพื่อตัวท่านเองเพื่อครอบครัวและก็เพื่อชาตินะครับ สำหรับวันนี้คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ